พ่นน้ำมาจากค่ะ
สวัสดีครับ FC ครับก็มาดูการสัมภาษณ์นะครับ
ก็เลยนะคะติดแต่ติดตรงนั้นนะคะ มันก็เลยเป็นภาพที่ตลกมากนะคะ FC ใช่ค่ะ
อ๋อ เหรอ
เพราะว่าใครใครเข้าไปดูนะคะจนท้องแข็งทุกคนนะคะ
ขำกัน ขำ ขำเลยไหม?
FC
เออมัน
ก็เป็นคลิปที่คลายเครียดนะคะน้องเอ็ม
ตก ตกเขาหรือยังไง?
โอ้
ฮะ
ไม่ค่ะจะ
ไม่ใช่เหรอ?
แสดงว่าเจ้าไม่ได้เข้าไปดู
จะข้ามลวดน้ำมาจากอ่าถ้างั้นก็
เหรอ?
โอ้เข้าไป
พี่เข้าไปดูนะคะเดี๋ยวพี่
อา
ดูเลยตอนนี้เนาะ
จะรู้นะคะ เนอะ
ขำไหม?
คำกิ้งเลยนะคะ
โอ้โฮ เป็นไง
จ้าก็เลยอธิษฐานไว้กับองค์ปู่ว่า
เออผมต้องดูแล้วล่ะถ้าขำ
อันนี้นานหรือยัง
ๆเนี่ย
เออก็ไม่นานนะคะ เออ
อา
เมื่อสองสามวัน
อ๋อ 2-3 วันได้คลิปแสนเลย
อ๋อโอ้โฮ
ค่ะ
เป็นไงไม่ธรรมดาเนาะ
โอ้ แสดงว่าปังมากเลยนะ
นั่นแหละ
ปังอะสิ
แอดก็เลยแบบแบบมี
เออ
FC ทักเข้ามาบอกว่า
ผม 200-300 ก็ดีใจแล้วนะ
ใช่นะคะ
อา
แอดก็เลยอธิษฐานกับหลวงอ่าพ่อปู่บอกว่าถ้าคลิปนี้นะถึงแสนวิวเดี๋ยวแอดจะพา
ใช่ไหม อ๋อโอ้โฮ
ค่ะ
น้องพลอยมารำให้องค์ปู่นะคะแอดก็เลยมาทำตามสัญญา
อ๋อ ใช่ไหม อ๋อ มาทำตาม
ค่ะก็คือวัน
ค่ะ
สัญญาเนาะ
นี้มารำเพราะว่าได้คลิปแสน
มารำ
ไม่ได้คลิปแสนโอ้โฮเป็นไง
ค่ะคลิปแสนวิวนะคะว่าตั้งแต่ทำช่องมายังไม่ได้เลยนะคะ
เพิ่งได้ครั้งแรก
ยังไม่มีนะคะเป็นครั้งแรก
แล้วก็เพราะมาดามด้วย
เพราะมาดามนะคะ
นี่น่ะมาดาม
แล้วก็พ่อ
ขอบคุณมาดาม
คนนี้เองเลยนะ
FC
หรือยัง?
ค่ะขอบคุณแล้วค่ะขอบคุณงามๆค่ะ
อ๋อขอบคุณอีกครั้งนะ เพราะขอบคุณหลายครั้งก็ได้เนาะ อา
โอ้ยนะคะ รักคนนี้มากเลย
อ๋อเป็นไงรักคนนี้มากเลย เออ เนี่ย
ก็ขอให้ได้
แล้วก็รัก FC นะคะลุงพลป้าแตนทุกคนค่ะ
อา
ก็ขอให้ได้คลิปแสนหลาย ๆ แสน
โอ้ย
อา
เนาะ
สาธุนะคะสาธุ
อาถ้าได้ 100,000 แล้วเดี๋ยวจะมีแสนต่อ ๆ ไปตาม
อ๋อ
ๆมา
อ๋อ
ค่ะ ขอบคุณน้องเอ็มนะค
นะ อ
ค่ะเดี๋ยว
ะ
า
ก็ได้คลิปแสน
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ใช่ๆ
เพราะว่าของเอ็มอะก็ได้คลิปแสน
เหรอ?
อา
อา
พอได้ 100,000 มันจะมีแสนที่ 2 แสนที่ 3
มี 120,000 อีกเหรอ?
เหรอคะ
ค่ะ มันจะ
โอ้โฮ
มันมันจะตาม ๆมา
ไม่เอ็มนะได้คลิปเซนตอนไหน
อ๋อ ใช่ไหม?
ไปกับใคร
อ๋อ คลิปแสนน้าต่าย
อ๋อ น้าต่ายเนาะ คลิปแสนน้าต่าย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็คลิปแสนบ้านบางเยี่ยม
อ๋อ
โอ้โฮ บรรยากาศนะโอ้โ
ค่ะ
แสดงว่าน้องเอ็มได้หลายคลิปแล้ว
ฮ
แล้วก็คลิปแสนน้าแต
เนาะ
โอ้โฮหลายแสนเลย
อา 3
พอดีแอดเป็นคลิปแรกนะคะ ก็เลย
อ๋อ คลิปแรกเลยตื่นเต้นนิดหนึ่ง
ฮิตเด้
นะ
เขากำลังฮิตเรา
อา
ค่ะ
นะไม่ได้ฮิตเราเอาไปเรื่อยๆ
เราไปเรื่อย
อ๋ออย่างงั้นใช่ไหม อ๋อ ไม่ต้องปังเนาะ
เขาไม่ได้ฮิตแล้วเขาก็ไปหาเห็ดเฉยๆ
เหรอ?
แต่เผอิญมันไปติดบ่วง
มันปัง
อ๋อ
ๆ ติดบ่วงพอดี
อ้อ
มันเป็นเหตุบังเอิญค่ะวันนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
มัน
แล้วไปเจอไหม
เราไม่ได้เราไม่เสแสร้งแกล้งทำ
เป็นกองเลยไหม?
ค่ะ
ไงเนาะ
เออ
เผอิญตั้งคนตั้งขาก็
อ๋อ
แล้ว แล้วเป็นไงขาเป็นอะไรไหม
อ้อ
เปล่า
เจ็บไหม?
เจ็บไหม?
ถ้าให้เข้าไปดูในคลิปจะได้
เป็น
อ
รู้ว่ามันติดตรงไหน
๋อเนี่ยเขาไม่บอกนะ เขาไม่บอกนะต้องเข้าไปดูเอง
ต้องเข้าไปดูเลยนะคะ
งั้นก็ไป
นะ
ไปดูใน
จ้า
อาต้อง
คลิป
อันนี้นะ
เข้าไปดูในคลิป ชื่อคลิปว่าอะไรล่ะ?
อ๋อคิดว่าอ่ะ
หลักฐานสำคัญ
เออหลักฐานสำคัญนะน้องพลอย
หลักฐาน
ฮะ
หลายรอบแล้ว
สำคัญ
หลักฐานสำคัญเลยเหรอ
แม่
โอ้โฮ
ฮะเขาทำอะไรกัน
หลักฐานสำคัญ
โอ้โฮ เป็นไง
อ๋อ สนุกกันใหญ่
โอ้โฮฮะ อ คันนั้นเขาโจ๊ะ ๆ กัน โจ๊ะ ๆกัน
อ๋อทางนั้นโจโจะกันนะคะ
เออโจ๊ะ ๆ กันเนาะ
อย่าลำกัน
ค่ะ
อา
ทั่วทีเด้อ
ที่ได้คลิปแสนนะคะ
ให้กำลังใจครับนะคะ
นี่นะครับ
คุณทองอินนะคะ
อีกมุมหนึ่งก็เป็นบรรยากาศการรำนะคะ
อื้อฮือ
อ่าทางทางนี้ก็รำนะคะ ทางนี้ก็รำ
นี่ทางนี้ก็รำนะครับ ทางนี้ซ้อมกันอยู่นะครับ
ทางนี้ซ้อมรำ
ซ้อมรำนะครับ โอ้โฮ เป็นไง เข้ากันดีมากเลย
ก็ซ้อมรำนะคะ FC
อา
แต่มุมซ้อมรำเลย
มุมซ้อมรำ
แต่มุมนี้นะคะจะเตรียมรำนะคะ
โอ้โฮ
FC
อันนี้โจ๊ะกันสุด ๆ เลยครับ โอ้โฮ เป็นไง อา ฮะ อื้อฮือ นี่นะครับ ฮะ ไม่รู้ว่าเข้ากันหรือไม่เข้ากันเนาะ ไม่สนใจแล้วครับตอนนี้นะ ใส่ไป จัดไป ๆ อา อย่าให้เสีย อา จังหวะได้นะครับ โอ้โฮ เป็นไง อา นี่รำแบบ อ่า รหัสน้ำนะครับ นะ ท่ารหัสน้ำนะครับรำนี้ อา เห็นไหม อา อา ฮะ
อันนี้มาคือ
อา โอ้โฮ เป็นไง
เลยครับผม
โอ้โฮ เป็นไง
แย่งซีน
เหรอ แย่งซีนเลยอะ โอ้โฮ เป็นไง คน ฮะ ไหว้ครูก่อนนะ คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะ อา โอ้โฮ เป็นไง โอ้โฮ เป็นไง ดูซิว่าจะพร้อมเพรียงกันแค่ไหนนะครับ นะครับ อา ฮะ อา อืม นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ